นางฟ้าตัวจริง ศรีริต้าโชว์สกิลขูดมะพร้าวทำข้าวเหนียวมูลมอบให้โรงพยาบาลจุฬาใส่ตู้ปันสุขตามชุมชน เรียกว่าเดินหน้าทำอาหารจัดส่งให้บุคลากรทางการแพทย์ และผู้เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด-19 ระบาดอย่างต่อเนื่องสำหรับนักแสดงสาวคุณแม่ลูกหนึ่ง ศรีริต้า เจนเซ่น ณรงค์เดช ล่าสุดเจ้าตัวโชว์สกิลขูดมะพร้าวเองกับมือ เพื่อทำข้าวเหนียวมูลอัญชันกะทิสด เสิร์ฟพร้อมกับมะม่วงสุกหวานๆซึ่งซื้อมาจากชาวสวน เพื่อมอบให้กับโรงพยาบาลจุฬาจำนวน 150 กล่อง ซึ่งครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ 4 แล้ว นอกจากนั้นจะนำไปใส่ตู้ปันสุขตามชุมชนต่างๆด้วย งานนี้สาวริต้าก็ได้ออกมาโพสต์คลิป ซึ่งทำเองกับมือทุกขั้นตอนเลยล่ะค่ะ พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า รอบนี้มาในเมนูหวานๆกันบ้างค่ะ ข้าวเหนียวมูลอัญชันหัวกะทิสด ทำเองกับมือค่ะ ริต้าตั้งใจทำเมนูของหวานเพื่อส่งให้เติมน้ำตาลเติมใจ ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ รอบนี้รอบที่ 4 มอบให้กับโรงพยาบาลจุฬา 150 กล่อง และแจกจ่ายไปยังตู้ปันสุขตามชุมชนต่างๆด้วยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทีมแพทย์และพยาบาลขอบคุณที่ช่วยดูแลเราคนไทยทุกคนค่ะ ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ